ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เป็นทีมของโรงเรียนเทคุคุแล้วก็โรงเรียนฮาคุเรนนะครับแล้วก็เพิ่มมาอีก 2 คนใช่ไหม ก็คือโกเอนจิกับคาเบยาม่านะครับที่ไม่ได้อยู่ใน list 2ทีมนี้ นอกนั้นน่าจะอยู่นะโซเมโอกะอยู่เปล่าอยู่ฮาคุเรนไหมจำไม่ได้ก็นักเตะที่ผมเลือกมาก็จะมีประมาณนี้นะโซเมโอกะโกเอนจิเป็นศูนย์หน้านะครับ2ตัว แล้วก็อาฟูโรหรืออาฟอร์เดทีนะครับผมอาโฟดี้นั่นเองนะครับแล้วก็ Nae อาซิยะซาคุมะฟุโดฟูบุคิชิโร่ครับคาเบยาม่า อยู่ โรงเรียนไลมงใช่ไหมแล้วก็คาเซมารุแล้วก็เกนดะเป็นผู้รักษาประตูครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุยกันเจอทีมอะไรโอเคเจอกับทีมเทนมัสหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ มาท่านผู้ชมลุยกัน มาดูว่าถ้าไม่ตายจะเป็นท่าอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ ยิงตามที่เขาเลือกมาเลยนะครับไม่ได้เลือกเพิ่มไม่ได้เปลี่ยนแต่เลือกเพิ่มอยู่บางตัวมันไม่ได้ใส่ท่าป้องกันกับท่าเลี้ยงบอลให้นะ ก็ไปใส่เอานะครับ ไปอาซิยะ พลังเต็มโคตรเร็ว ตนยิง ลงออกมา วูฟเลเจนส์ อุ้ยยิงต่อ ด้วยโกเอนจิ อัคคีสลาตัน เรียบร้อย
先制点が決まったぞ。
Nae โอ้โหแม่งโดนสองเลย สองทางเลยเหรอ
オールデリート。
อันนี้เป็นร่างโคลนของไอตัวอนิเมะที่เป็นหุ่นยนต์อะ ภาค The Movie นะครับ โอ้โห มันเปิดพร้อมกัน2ตัว ยังไงก็โดน
強烈なディフェンスだ。
ไปซาคุมะ โอ้โหไม่ทันท่านผู้ชม โอ้วิ่งมามิซิแม็กเลยว่ะเห็นมะ
ミキシトランス
ใช้ครั้งแรก อ้าวสู้ดิ แม่งยืนเรียงกัน3ตัวมันใช้ทำเอ้ย ฟูบุกิแพ้ เชี่ย อิลูชันบอลท่าของกิโด ฟูบุกิแพ้เอาเฟมิกซิแม็กอีกแล้ว วิ่งเรียงกัน4ตัวมึงกดมิกซิแม็ก อะไรวะ ไม่มีท่านะ
キーパーシュートを防いだ。
勝利をつかめ。
เอาละโกเอนจิ ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดสักที อุ้ย ทันไหม โอเคทัน เกือบแล้ว <laughs> Maximum Fire เรียบร้อย ไปไหนล่ะเฟ เอาบอลมา
よし。
อาฟุโระ โอ้โห ชู
え
วันเดอร์แทรป
トラップ。
攻撃を食い止めた。
โอ้ พลังหายเลยว่ะ เอาคืนหน่อย โอ้โห แพ้อีกแล้ว ฟูบุคิกู ได้ใส่ท่ามาไหมเนี่ย ทำไมแพ้ตลอดเลยวะ
ビート。
一気に攻め上がっていく。
เอาอีก เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันยิงเลยเหรอ ชาร์จขึ้นปุ๊บยิงเลย มึงไม่กะใช้ไปเวลต่อไปเลย โอ้โห อาซึยะอุตส่าห์ใช้ท่าเมื่อกี้ มาเกนดะจัดไป ท่าอะไรเอ่ย บีดแฟง บีดแฟงสีเขียวด้วย เสือดำ จากเสือดำเป็นเสือเขียว
シュートを防いだ。
みんなやらせない。
โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลย
エアーバレット。
攻撃を食い止めた。
เอาบอลมา คาเบียมะ
さあ行くよ。
เรียบร้อย ชนะสักที ภูผามหาการ
攻撃を食い止めた。
เอ้า กดส่งไม่ส่ง เมาส์กดไม่ติด
おっと、オフサイドを取られた。
อ้าวฟาว ได้ฟาวเฉย
さあ、フリーキックで試合再開。
ไป โอ้โห อาเซียกู มันจะ Eternal Lizard ซะหน่อย โอ้โห <laughs> ไม่ได้ไปไหนสักที
フラクタルハウス。
強烈なディフェンスだ。
สวย มา อาซิยะ อีกรอบ โอ้
ハンターズネット。
นักล่าตาคาย พูดอาซิยะมา10รอบแล้ว อาซิยะยังไม่ได้ยิงเลย สวย ซาคุมะ ไปเอง ไปเอง ทันไหม สวย ทันด้วย มึงเปิดมาทีละ 2-3 คน ยิงเลยละกัน วิววิเพนกวิน จักรพรรดิ ที่1อ้าว ยิงต่อด้วยโกเอนจิอีกแล้ว รอบนี้ใช้ Maximum Fire ด้วย แค่ซาคุมะคนเดียวก็เข้าแล้ว ไม่น่ากดโกเอนจิเลยเมื่อกี้
ール。ハットトリック達成。
โอ้โหสไลด์ไม่โดนเลย ประสานกับเทนมะด้วย
エクストリームラビット。
強烈なシュートだ。
บีดแฟงมาอีกรอบหนึ่ง
やらせるか。
อย่าหวังว่าฉันจะให้ผ่านไปได้ บีดแฟง สวย
キーパー見事に止めた。
เมกะ มังกรทลายฟ้า จัดไปโอ้โหโดนล้อม3ด้วย
出た、必殺シュートだ。
อยู่ไปซะ โอ้ยิงมันดีว่ะทีมนี้
俺の実力だ。
ถ้ายิงเยอะดีไม่เหมือนคลิปที่แล้ว
テンバーズのキックオフで試合再開。
ถ้ายิงดีสุดคือเลเวล2ถ้ายิงปลาฉลาม อุ้ยตัวนี้มี ยิง
ゴーッとブレイク。
出た、必殺シュートだ。
อยู่เวซะโอ้โห เข้าทุกตัวเลยปะเนี่ย
怒涛の攻撃だ。
โอ้โหเปิดอันตีสวนเลย อ๋อใช้ท่าไม่ตายไม่ทันอีก ไม่เป็นไรมันไม่มีท่ายิง
キーパー見事に止めた。
เมื่อกี้นาเอะพลังเต็มแล้วเดี๋ยวลองท่าไม่ตายนาเอะดิ
ま、行かせない。
น่าจะเป็น ร่างอวตารถ้าจำไม่ผิดนะตัวนั้นอะ
ラウンドスパーク。一気に攻め上がっていく。
โอ้เมื่อกี้ยังเต็มอยู่เลย เวน อุคิอาเซีย
面白くなってきたな。
มา
さあロスタイムに入った。
อุคิอาเซียก่อนหมดเวลา
押せよ。
จ่อ จงออกมา Eternal Lizard
ものすごい威力だ。
อุ้ยหยุด Eternal Lizard ได้ว่ะท่านผู้ชม
見事に止めた。
行くぞ、行くっす。
สวยคาเบยาม่าโอ้โห <laughs> อะไรวะ นาเอะเต็มยังสวยอ๋อเสียบอลอีก หมดสักที ไม่หมดด้วย
もらった。
อาเซมารุยังไม่ได้แผงฤทธิ์เลย
ザ・台
ใต้ฝุ่นมหาภัย อ้างสึนามินี่หว่าใช่ไหม
なシュートだ。
เวล2จัดไป โอ้กันบัง
ウルパワーシールド。
สวยเกนดะ
ここで前半終了。
โอเคหมดเวลา มาเริ่มต่อครึ่งหลังครับผม
悪い流れを止めることができるのか。
คุโดกับ คาเซมารุยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเลย เอ้ย เอาเลยเหรอ เปมันจะนึกว่าจะประสาน
バウンサラビット。
ต่อให้เลยใช้เวล1
やらせるか。パワーシールド。
โล่สะท้อน โล่กำบัง
キーパーシュートを防いだ。
ไป Nae
が通さないぞ。
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งตัวเนี้ยไม่ได้ยิงหรอก
邪魔はさせない。
อุตส่าห์ท่าเต็ม
オールデリート。
一気に攻め上がっていく。
ไม่ไหวแล้วชวนจิบอลมา
成果を見せろ。
ซาคุมะไป
今だ。
ยิงเลยแล้วกันเวล2ท่าอะไรเอ่ย
皇帝ペンギンセブン。
อู้ เพนกวินจักรพรรดิ ที่8เหรอทำไมเลข8อ่ะปกติชื่อนี้มันท่าเพนกวินจักรพรรดิที่7ไม่ใช่เหรอ หรือผมจำผิดวะ เพนกวินจักรพรรดิ7สีอ่ะ โอ้รับได้ด้วย
キーパーシュートを防いだ。
จิ สวยแล้ว โอเคฟูชิ อาซิยะ เทพธิดาเหมัน
攻撃を食い止めた。
อาเซมารุ มีท่าประสานเป้า
油断するな。
มีเป้ามีเป้าไม่มี ใครวิ่งมาเลย ช้าหน่อยละกัน
風神の舞。
ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยทั้งฟุโดทั้งคาเซมารุ
ディフェンスを突破した。
Nae โอเคพลังเกือบเต็มพอดีอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งมานะ อย่านะ อย่านะโอ้โหติดอาวุธร่างอวตารด้วย Nae ยังโหด
混沌の魔女カオス。
ใช้ครั้งแรกอาจจะกระตุกนะท่านี้
はあ、カオスメテオ。
อ๋อท่านี้ผมเคยใช้เป็นภาพหน้าปกแล้วนี่ครั้งหนึ่ง Nae ถือว่าแบบลงมอดได้ถูกตัวอยู่นะ น่าจะใช้ถ้าไม่ตายครบหมดแล้วนะเหลือแค่ฟุโดตัวเดียว สวย ฟุโด พลังเต็มแล้วด้วย ท่าเลี้ยงบอลท่าอะไรวะลืมลองใช้หน่อยละกัน อ๋อ ท่าโหดร้าย ฉบับเทโคคุ
一気に攻め上がっていく。
โอ้โหส่งไม่ทันเอ้ยคาเซมารุพลังเต็มอีกแล้ว
フラクタルハウス。
เพิ่งใช้ไป
強烈なディフェンスだ。
ไปคาเซมารุเอา
こっちの番だ。
เซมารุเอ้ยไม่ใช่คาเบยาม่าเอาบอลมา
ダダーンザ・マウンテン。
攻撃を食い止めた。
มา ไอตัวเล็ก บิวเวซะ แดชลมกด
ディフェンスを突破した。
อู้ล้อมรอบเลยว่ะ <laughs> เยี่ยมแม่งถ้าไม่ตายเต็มทุกตัวเลยกองหลังอะไปไหนก็โดนเมื่อกี้
強烈なディフェンスだ。
สวย โอ้โห ไม่สวยละ
今だ。
ไปไหนละเฟอุ้ย ไม่ทันหรอ โอ้โห นิดเดียว
エクストリームラビット。
คิดว่าทำลายฉันได้ก็มาเลย ฉันจะหยุดประตูนี้เอาไว้เอง จงออกมา บีดแฟง เฮ้ย เรียบร้อยเลยว่ะ โห มันยิงใกล้กว่าเดิม บิดแฟงไม่สามารถหยุดลูกนี้ไว้ได้ว่ะผู้ชม โดนตีไข่แตกแล้ว มา Nae เต็มอีกแล้ว ยิงเวล2ดูดิ ยิงเลย เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันไปท่าติดอาวุธร่างอวตารอีก อ๋อ ท่าดอกกุหลาบอีกแล้ว อ๋อ หรือว่าท่านี้ว่าที่ผมใช้เป็นภาพหน้าปกคลิปนู้นอะ จำไม่ได้ว่าคลิปไหน นานแล้ว อุ้ย เข้าด้วย ยิงอย่างไกล เข้าเฉยท่านผู้ชม
大切なものが消えてしまう。
Nae แม่งโหดจัด
テンマーズのキックオフで試合再開。
เป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมนะ
果たして追いつけるのか。
น่าจะมีผู้หญิงคนเดียวด้วยซ้ำในเกมอะ เอาอีกแล้ว ใต้ฝุ่นมหาภัย ท่านี้ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงใช่ไหม ใช่ป่าวะ
強烈なシュートだ。
อ่ะ ลองเลเวล1ดิ จะรับได้ไหม โอเค
キーパーシュートを防いだ。
อาเซีย ไป บุกเดียว ส่งไม่ทัน ว่าแล้วไง ไม่น่าพุ่งเลย
みんないけるよ。
ไป อีเทอร์นอลลิซาร์ดอีกครั้งหนึ่ง จ่อจ่อ
一方的な試合展開だ。
ขอจ่อจ่อ ขอจ่อจ่ออุ้ยเหนื่อย อีเทอร์นอลลิซาร์ดจ่อจ่อแบบจ่อจ่อ ต้องออกมา อีเทอร์นอลลิซาร์ด
ものすごい威力だ。
ผมว่าท่านี้ควรเป็นเลเวล3นะ เอาจริง เสียดายมันมาไวไปไงในอนิเมะเขาเลยเอามาจัดใน tier ที่เป็นเลเวล2นะครับ สูงกว่าได้เปรียบ แต่ว่าไม่ใช่แล้วแบบนี้
後半終了目前、
อาเซมารุ
残り時間も少なくなってきたぞ。
เซมารุ สวย
行くぞ。
อยู่ไป โอท่านี้เลย มีครบ3คนพอดี
攻撃を食い止めた。
今よ。
กูเปิดบ้าง ไป ฟูโดก็ได้วะ มา ติ่งมรณะ โชว์ฟอร์มหน่อย ฟูโด
出た、必殺シュートだ。
เรียบร้อย
任せろ。
โอ้คลิปนี้แม่งยิงอย่างมันนะผู้ชม 9 ประตูเลย หวนจิ Maximum Fire มาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหไม่ได้อีก
行かせねえよ。
โดนขัด
ラウンドスパーク。一気に攻め上がっていく。
มา อาฟูโร อาโฟดี้
止められる。おーっとブレイク。
さあロスタイムに入った。
เรียบร้อย ปิวไปซะ 11 <laughs> ยังโหด
僕に見とれてしまったのかい。
ยิงโคตรมันอ่ะคลิปเนี้ย
決める。
โอ้โห ยิงเลเวล1 เฟเอ้ย มาก่อนจบเกม เดี๋ยวรับด้วยบิดแฟงให้
ものすごい威力だ。
จัดไป
やらせるか。ビーストファング。キーパー見事に止めた。
หมดเวลา หมดยัง หมดยัง
よし。
ไม่หมดด้วย อูฟเลเจนด์ปิดท้ายเลยแล้วกัน ไม่หมดใช่ไหม จงออกมา วูฟเลเจนด์
ものすごい威力だ。
เรียบร้อย 11 <laughs> ก่อนปิดเกม ก่อนจบเกม ฟูคิอาซิยะ จัดให้
テンバーズのキックオフで試合再開。
เคลียร์ปุ๊บ หมดปั๊บ นั่นไง อ้าว ไม่หมดเหรอ
ここで試合終了。見事な勝利。
โอเค หมดแล้ว จบคลิปครับผมท่านผู้ชม โอ้โหโคตรมันคลิปนี้
最後まで目の離せない試合でした。実況は八島陽介でした。
ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่า
長い一日だったな。
จะสนุกไปกับผม ใช้ถ้าไม่ตายแบบกระหึ่มเลย